สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆนะคะ กลับมาเจอกับเมย์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเมย์จะมาชวนทุกคนนะคะเล่น Pick a Card นะคะ ในหัวข้อที่ว่าคนอื่นมองคุณเป็นคนยังไง และตัวตนที่แท้จริงของคุณเป็นยังไงนะคะ วันนี้ต้องขออภัยนะคะ ในเรื่องของเสียงนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อคืนนี้นะคะเมย์มีงาน ออกไปทานข้าวนะคะ กับครอบครัวนะคะ ก็เลย ฝนตกนะคะ แล้วก็อากาศที่หนาวมากนะคะ ก็เลยทำให้เมย์เป็นภูมิแพ้หนักยิ่งกว่าเดิมอีกนะคะ ก็เลยทำให้เสียงวันนี้นะดูไม่ค่อยน่ารักนะคะ <laughs> ก็แบบจะออกแบบแตกๆนิดนึงนะคะอันนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็พี่ๆเพื่อนๆนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ก็วันนี้ค่ะเมย์มีมาให้เลือกนะคะ ทั้งหมด 2 กองนะคะ กับ 2 ตัวเลือกนะคะ ก่อนอื่นนะคะเมย์ต้องขอขอบคุณนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ที่กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับเมย์นะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ คอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ เลือกกองไหนนะคะ ตรงไม่ตรงนะคะ สามารถจะคอมเมนต์ได้นะคะ มาบอกกันหน่อยนะ แล้วก็พื้นที่ไหนนะคะ เริ่มหนาวแล้วก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะเพื่อนๆพี่ๆนะคะ อยู่จังหวัดไหนกันบ้างนะคะ ก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเมย์จะ ลง timestamp นะคะ ไว้ให้ด้านล่างคลิปนะคะ ก็ลองไปกดดูได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าไม่เข้าไปในคอมเมนต์เนี่ยมันจะ มีปัญหานะคะ ก็เดี๋ยวเมย์ใส่ไว้ในข้างล่างเนาะ ข้างล่างนะคะ ใต้คลิปนะคะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเรานะคะไป เปิดไพ่กันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกองไพ่กันเลยค่ะ วันนี้ค่ะเมย์มีมาให้เลือก 2 ตัวเลือกนะคะ ก็คือกองที่ 1 นะคะ น้องขวดสีม่วงนะคะ แล้วก็กองที่ 2 นะคะ น้องขวดสีชมพูนะคะ พี่ๆเพื่อนๆชอบกองไหนหรือว่ากองไหนที่ดึงดูดเพื่อนๆพี่ๆมากที่สุดนะคะ ก็เลือกกองนั้นได้เลยค่ะ นี่ค่ะ พี่ๆคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ น้องขวดสีม่วงนะคะ กองนี้นะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ว่าคนอื่นเขามองคุณเป็นคนยังไง แล้วตัวตนจริงๆของคุณอะ เป็นยังไงนะ เป็นเหมือนที่เขาแบบ มองไหมนะ เขาค่อนข้างที่จะมองว่า คุณอะ คิดเยอะคิดมากนะคะ แล้วก็ชอบวางแผน เป็นคนที่ทำอะไรชอบแบบคิดเยอะคิดมาก แล้วก็ต้องมีแผน ต้องวางแผน แล้วก็มันหลายครั้งที่แบบทำให้คุณรู้สึกเครียดอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็มองว่า ในบางครั้งเนาะ คุณค่อนข้างที่จะไม่ได้เปิดเผยในเรื่องราวของตัวเองเยอะอะค่ะ เขามองว่าคุณจะต้องมีอะไรแบบ เป็นความลับที่อยู่ในใจแล้วก็อยู่ เบื้องหลัง ที่คนอื่นเขาไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นคนที่แบบมีความลับเยอะ อุ้ย แล้วเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่แบบใจดีนะ เป็นผู้ให้มาเรื่อยๆเลยอะไรอย่างเงี้ย เขามองคุณเป็นคนดีนะ ใจดี ใจบุญ ชอบทำบุญ แล้วคุณอ่ะก็ค่อนข้างที่จะยุ่งด้วย เป็นคนที่พลิกแพลงสถานการณ์ได้เก่งด้วยนะคะในบางท่าน แต่ว่าบางครั้งเนาะมันทำให้คุณรู้สึกแบบ ความใจดีของคุณเนี่ยบางครั้งมันทำให้คุณ รู้สึก เป็นทุกข์อะค่ะบางครั้งคุณให้คนอื่นมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ย จนคุณแย่อะค่ะไม่มองว่าคนเขามองว่าคุณเป็นคนที่แบบใจดีมากแล้วก็เป็นคนที่คิดบวกมากนะคะแล้วก็เป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าแบบ ค่อนข้างที่จะ เป็นคนที่ คอยให้คำปรึกษาคนอื่นแล้วก็คอยอยู่เคียงข้างคนอื่นแบบเวลาคนอื่นมีปัญหาอะไรมาหาคุณอย่างเงี้ยมาหาคุณ โอ้ตลอดเลยแล้วเขาก็มองว่าแบบ คุณมีคนเข้าหาเยอะเหมือนกันนะหลายๆครั้งอ่ะเหมือนคุณแบบ คุณเนื้อหอมอ่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักหรือว่า ถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนี่ยคุณมีคนเข้าหาคุณตลอดเลยมาให้ความรักกับคุณตลอดเลยนะคะแต่ว่าถ้าเป็นในเรื่องของบุคคลอื่นๆอย่างเงี้ยเนยมองว่าเวลาที่เขาแบบมีปัญหาหรือว่ามีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมาหาคุณนะคะแม้กระทั่งตัวคุณเองเนี่ยคุณไม่ได้แค่เป็นคนที่หยิบยื่นโอกาสให้กับคนอื่นนะแต่คุณเป็นคนที่ ให้โอกาสสำหรับคนอื่นด้วยอะค่ะเหมือนคุณมีความรักมากพอสำหรับใครหลายๆคนที่อยู่ในชีวิตคุณเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะแบบเป็นเพื่อนที่ดีเป็นพี่ที่ดีเป็นคนที่ดีคนหนึ่งสำหรับใครหลายๆคนที่อยู่ในชีวิตคุณเลยอะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เหมือน ให้คำปรึกษาดูแลใครหลายๆคนในชีวิตของคุณได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะฮีลคนอื่นได้คือแบบถ้าใครอกหักมาคุณก็แบบเป็นไลฟ์โค้ชได้อะ <laughs> คอยให้กำลังใจคอยอยู่เคียงข้างอะไรอย่างเงี้ยเขามองคุณดีมากเลยแต่ว่า ในบางครั้งเนาะเขาก็อาจจะแค่รู้สึกว่า คุณมีความลับนิดๆแต่ว่าเมเกิลมองว่าในบางเรื่องอะค่ะเราไม่สามารถที่จะเปิดเผยในทุกๆเรื่องให้กับคนอื่นได้รับรู้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นน่ะมันก็เป็นเรื่องแบบปกติมากๆหรือว่าเขาอาจจะแค่สงสัยว่าแบบ คุณ มีแผนอะไรที่แบบแอบทำเขาอยู่ลับหลังหรือเปล่าที่แบบมันทำให้เขาสงสัยว่าแบบนอกเหนือจากที่เขาเห็นน่ะคุณทำอะไรด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขามองคุณเป็นคนที่ดีมากๆเลยค่ะเดี๋ยวทีนี้มาดูตัวตนของคุณกันว่าคุณเป็นอย่างนี้หรือเปล่า <laughs> มาดูกัน มาดูกันนะ คุณค่อนข้างที่จะมีความสุข อยู่กับตัวเองเนอะ มีความสุขดีค่ะ ในช่วงเวลาที่คุณมาดูเนาะคุณค่อนข้างที่จะมีความสุขได้ด้วยตัวเองอะไรเงี้ย ใช่ แม่มีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เด็ดขาดอยู่พอสมควรเลยนะเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรแล้วก็ทำเลย คุณเป็นคนที่ค่อนข้างมั่นคงในเรื่องของอารมณ์นะคะ เป็นคนที่แบบ เมย์มีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนขึ้นขึ้นลงลงในบางเรื่องนะคะแต่ว่าในเรื่องของการทำงานอะไรอย่างเงี้ยเมย์มีความรู้สึกว่าคุณค่อนข้างที่จะมั่นคงในเรื่องของ อารมณ์อะค่ะในการควบคุมอารมณ์ในที่ทำงานของคุณน่ะได้อย่างดีมากนะคะเมย์มีความรู้สึกว่าตัวคุณเองเนี่ยคุณน่าจะเป็นบอสเป็นเจ้านายเป็นเจ้าของกิจการหรือว่าเป็นใครก็แล้วแต่ที่ มีลูกน้องอยู่ในองค์กรนะคะคุณค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานแหละแล้วก็คุณสามารถที่จะ balance ตัวเองได้คุณสามารถที่จะรู้ว่า stage เนี้ย คุณต้องเป็นยังไง stage เนี้ยคุณต้องเป็นยังไง คนเนี้ยคุณควรที่จะปฏิบัติยังไงและคนเนี้ยคุณควรที่จะปฏิบัติยังไง คุณจะมี way เป็นของตัวเองในการแสดงออกมาค่ะคุณอาจจะในความรู้สึกจริงๆของคุณอ่ะคุณอาจจะรู้สึกว่า ในชีวิตของคุณเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอเลยนะคะคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ในชีวิตของคุณเสมอเลยแต่ว่าไม่ว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นอ่ะมันจะเป็นยังไงอ่ะคุณค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงในเรื่องของการแสดงออกทางความรู้สึกอ่ะค่อนข้างสูงคุณเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ เก่งอ่ะ บางครั้งคุณอาจจะแบบขึ้นขึ้นลงลงกับตัวเองบ้างอะค่ะแบบว่าอันนี้มันยังแบบไม่ได้เลยอะไรเงี้ยคุณอาจจะแบบมีความรู้สึกเครียดอยู่ในตัวเองอันนี้เมย์ยกตัวอย่างนะแต่คุณอะ สามารถที่จะควบคุมความรู้สึกเครียดนั้นอะไม่ให้แสดงออกไปในสายตาของผู้คนได้อะค่ะ อย่างที่เมย์บอกอะว่าคุณเป็นคนที่แบบพลิกแพลงสถานการณ์ได้เก่งจริงๆอะ จริง คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะให้โอกาสคนอื่นอยู่เสมอเลยนะคะ ไม่มีความรู้สึกว่า งานคุณเงินคุณเนี่ยคุณอาจจะยุ่งอยู่พอสมควรเลยแต่ว่าในเรื่องของการใช้ชีวิตเนี่ยอย่างที่เขามองนั่นแหละคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะให้โอกาส กับคนอื่นแล้วก็มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตของคุณเยอะมากคุณเป็นคนที่ชอบการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆชีวิตของคุณคุณไม่ชอบอยู่กับที่อ่ะ คุณค่อนข้างที่จะเป็นคนร่าเริงแจ่มใสด้วยอะค่ะ แล้วก็ ดูมีความสุขดีอะไม่เห็นพลังงานของคนที่ มีความเป็นเด็กนะสดใสร่าเริง แต่ คุณจะมีความเด็ดขาดอยู่ในการตัดสินใจนั้นๆคุณไม่ใช่คนที่แบบเป็นเด็กเลยอะเป็นเด็กที่แบบว่าไม่มีความคิดเลยอะแต่คุณจะเป็น energy ของคนที่สดใสคนที่แบบ ว่า ร่าเริงเป็นคนที่เป็น energy ของคนที่แบบ ร่าเริงแจ่มใสอ่ะคุณเคยเห็นคนที่แบบมีอายุมากแต่เขาแบบว่าร่าเริงแจ่มใสกุกกิกกุกกิกแม้แบบประมาณแบบ เขาเข้าหาคนอื่นแล้วทำให้คนอื่นที่อยู่กับเขาอะค่ะดูมีความสุขอะดูแบบยิ้มง่ายดูแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่ในความยิ้มง่ายในความที่ว่าสนุกสนานของคุณอะคุณมีความเด็ดขาดซ่อนอยู่นะคุณไม่ใช่คนที่จะแบบว่า สนุกมากตลกมากแล้วก็แบบใครจะมาทำอะไรกับคุณก็ได้คือไม่ใช่คุณจะมีขอบเขตเป็นของตัวเองว่าเรื่องนี้นะ มันจะต้องใช้การ ตัดสินใจแบบนี้นะแล้วถ้าคุณตัดสินใจไปแล้วนะ ก็คือตามนั้น จริง คุณเป็นคนที่เป็นผู้ให้จริงๆนะให้จนบางครั้งคุณเป็นทุกข์เลยอะ ให้คุณให้คนอื่นไปจนบางครั้งตัวคุณเองคุณรู้สึก เป็นทุกข์เลยนะบางครั้งคุณให้เขาคุณช่วยเหลือเขาจนตัวคุณนะเดือดร้อนเลยอะ หลายๆครั้งที่คุณให้อะไรกับคนอื่นไปอะค่ะ มันทำให้คุณเกิดปัญหากับตัวเองเนี่ย มันมีผลกระทบในเรื่องของ การใช้ชีวิตของคุณเองด้วย ไม่ขอแนะนำนะว่าคุณให้ได้นะคะแต่คุณต้องให้ในส่วนของความพอดีนะให้โดยที่จะไม่เบียดเบียนคุณไม่เบียดเบียนตัวเองโอเคไหมคะ เพราะอะไรรู้ไหม คุณ เป็นคนที่อย่างที่เมย์บอกอะค่ะ คุณเป็นคนที่คุณชอบให้โอกาสคนอื่น ชอบช่วยเหลือคนอื่น แต่ในบางครั้งเนี่ย คุณน่ะ ให้จน คุณมีความรู้สึกว่า มันทำให้การเงินของคุณมีปัญหา อันนี้เมย์พูดตรงๆเลย หรือว่าการให้โอกาสจากกับคนอื่นไปอย่างเงี้ย มันทำให้ ตัวคุณได้พลาดโอกาสดีๆในชีวิตไปอะค่ะ ซึ่ง เมย์รู้นะ คนที่เข้ามาดูในที่เนี้ย อย่างที่บอกว่าคุณน่ะมีความมั่นคงในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการเงิน คุณน่ะเป็นคนที่ถึงต่อให้คุณจะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากอย่างเงี้ย ณ ช่วงเวลาหนึ่ง ช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้น คุณจะหาทางออกได้เลยว่าปัญหาเนี้ย คุณจะหาทางออกได้ยังไง คุณจะกลับมามีความมั่นคงในเรื่องของการเงินอีกครั้งหนึ่ง เมย์มีความรู้สึกว่าถึงคุณจะ ขาดสน ในเรื่องของการเงิน แต่ว่ามันจะขัดสนแค่แป๊บเดียว คุณจะสามารถหาทางออกได้ว่า คุณจะกลับมาเป็น คนที่มีเงิน มีความมั่นคงทางการเงินได้อีกเนี่ย ยังไง คุณเป็นคนที่ make money เก่งมาก คุณเป็นคนที่ทำงานเก่งมาก แล้ว make money เก่งมาก อันนี้คือตัวตนที่แท้จริงของคุณ คุณเป็นคนที่คุณเป็นคนที่ให้คนอื่นจริงๆ อย่างที่เขาอะมองเห็นนั่นแหละ แต่เพียงแค่ว่า บางครั้งอะคุณให้จนเกินไปอะค่ะ อย่าให้จนตัวเองเดือดร้อนนะคะ อย่าให้จนตัวเองต้องมาเป็นทุกข์ บางครั้งคุณให้ไปแล้วอย่างเงี้ย สมมุติคุณให้คนอื่นยืมเงินอย่างเงี้ย แล้วคุณคาดหวังว่าเดี๋ยวเขาจะเอามาคืนตามกำหนดระยะเวลาที่เขาจะเอามาคืน แต่บังเอิญ เขาไม่เอามาคืน <laughs> มันก็เลยทำให้คุณรู้สึก คิดมาก เครียด แล้วก็เศร้าอยู่พอสมควรนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกับเพื่อนๆพี่ๆที่เลือกไพ่กองที่2กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ น้องขวด ยำนะคะ สีเหลือง น้องกระปุกสีเหลืองนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ว่าคนอื่นเขามองคุณเป็นคนยังไง เขามองว่า คุณน่ะเป็นคนนิ่งๆนะ แต่จริงๆแล้วอ่ะคุณเป็นคนที่ คบหาได้ใจดีแล้วก็มีความรักให้กับผู้คน มีใครหลายๆคนนะที่เข้ามาหยิบยื่นความรักให้กับคุณนะคะ แต่คุณเหมือนแบบในบางท่านนะคุณค่อนข้างที่จะสนใจในเรื่องของการทำงานมากเป็นพิเศษนะคะ ชีวิตของคุณเนี่ยครอบครัวนะคะเป็นหลักเลยสำหรับใครนะที่เข้ามาดูนะคะ ถ้าคุณมีคู่ ไม่มีความรู้สึกว่า คุณค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญในเรื่องของครอบครัวเป็นหลักแล้วก็ในการทำงานหาเงินเลี้ยงคนในครอบครัวของคุณ เอาอย่างนี้ดีกว่าไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือว่าจะเป็นคนมีคู่ คุณให้ความสำคัญในเรื่องของครอบครัวเป็นหลัก แล้วก็ในเรื่องของการทำงานหนักแล้วก็ในเรื่องของการประสบความสำเร็จเพื่อที่ จะทำให้คุณมีความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงาน คุณให้ความมั่นคง แล้วก็ เหมือน คุณให้ความมั่นคงไปในเรื่องของการเงินนะคะคุณก็ค่อนข้างที่จะหาโอกาสใหม่ๆในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการเงิน ไม่เห็นนะ ว่า ในชีวิตคุณอะ เขามองว่า คุณอะตั้งหน้าตั้งตาทำงานทำเงินอย่างเดียวเลยเพื่อครอบครัวเพื่อที่จะให้คนในครอบครัวของคุณอะได้อยู่สุขสบายได้มีกินมีใช้อะค่ะคุณอาจจะเป็น หัวหน้าครอบครัวนะคะ ไม่มองเห็น energy ของคนที่แบบ เขาอาจจะมองว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเด็ดขาดอยู่พอสมควรนะแล้วคุณก็ค่อนข้างที่จะ ให้ความแบบเขาเรียกอะไร ให้ความรัก ในเรื่องของคู่รักอะค่ะ ให้เรื่องของศีลธรรมอะเป็นอันดับแรก ในเรื่องของคนโสดนะ ไม่แค่เขาอะ แค่มองว่าคุณเนี่ย เป็นคนที่มีคนเข้าหาคุณเยอะนะแต่ว่าเหมือนคุณอะไม่ได้แบบ สนใจคนที่เข้ามาให้ความรักกับคุณคุณสนใจในเรื่องของการเงินการงาน แล้วก็โอกาสใหม่ๆในชีวิตของคุณ ในที่นี้นะคุณอาจจะมีคนที่มีเจ้าของแล้วมาจีบคุณด้วยก็ได้แต่คุณอะคุณไม่เล่นด้วยเขาก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า คุณอะค่อนข้างที่จะอยู่ในศีลห้า แล้วก็ คุณจะไม่ทำอะไรที่ผิดศีลธรรมเด็ดขาด เขามองว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะหนึ่งเลยนะ ในเรื่องของความรักอะค่ะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เด็ดขาดแล้วก็จริงจังกับในเรื่องของความรักแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ให้ความสำคัญในเรื่องของศีลศีลต้องเสมอกันถ้าใครก็ตามเข้ามาให้ความรักกับคุณแล้วผิดศีลหรือเขามีเจ้าของแล้วมีคู่ของเขาอยู่แล้วอันเนี้ยคุณไม่เล่นด้วยเลยนะ คุณไม่เอาด้วยเลยนะคุณแบบไม่เอาเลยอะ แล้วก็คนในที่นี้นะ เขาอาจจะมองว่าคุณเป็นคนที่ชอบทำบุญทำทานนะคะ แล้วก็ไปถือศีล แล้วก็ค่อนข้างที่จะชอบฟังธรรมะนะคะ ในบางท่าน แล้วก็ในบางท่านนะ คุณอาจจะชอบไปแบบ วิปัสสนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เกี่ยวกับธรรมะ ที่เกี่ยวกับการทำบุญอ่ะ คุณชอบมาก ซึ่งเขาน่าจะมองตรงนี้ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะนิ่งๆ ไม่ค่อยพูด แต่ถ้าได้พูดนี่คือแบบ เจ็บนะคุณ แล้วเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ คนที่เขาไม่รู้จักคุณน่ะ เขาอาจจะมองว่าคุณเป็นคนที่แบบหยิ่งนิดๆ ไม่ค่อยยุ่งกับใคร แต่ อันนี้เดี๋ยวเราต้องไปดูกันนะคะ เพราะว่า จริงๆแล้วน่ะ บางคนน่ะ เขาไม่ได้หยิ่งอย่างเมย์อ่ะ เป็น introvert อ่ะ การที่เราจะเข้าหาคนหรือว่าการที่เราจะเข้าไปพูดคุยกับใครก่อนน่ะ มันเป็นเรื่องที่เราต้องก้าวข้าม safe zone นะคะ ยกเว้นเขามาคุยกับเราก่อนอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะเป็นคนแบบนี้ก็ได้ แต่ที่เขามองคุณนะ เขามองว่าคุณอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างมีอีโก้ เมย์เห็นชาวราศีเมษนะคะ หนึ่งเลย คุณค่อนข้างที่จะ เป็นคนที่แบบอยู่ใน safe zone ของตัวเอง ไม่ค่อยล้ำเส้นใครอ่ะ เหมือนแบบคุณก็มีเส้นของตัวเอง แล้วคุณก็ไม่ชอบแบบไปล้ำเส้นใคร คุณค่อนข้างที่จะอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง และเมย์เห็น เขามองว่าคุณค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยเข้าหาใครก่อน วันๆคุณทำแต่งงาน คุณทำแต่เงินอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ วุ่นวายอยู่กับการที่คุณจะทำอะไรแบบทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จ แล้วก็ พิชิตเป้าหมายของตัวเองอะไรเงี้ย เหมือนคุณมีเป้าหมายนะ เหมือนเขาอ่ะก็มองว่าคุณเองอ่ะ คุณก็มีเป้าหมายในการใช้ชีวิต มีรางวัลที่คุณอยากที่จะอยากได้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วคุณก็สนใจในเรื่องของตัวเองทั้งนั้นเลย กับเรื่องของคนในครอบครัวคุณทั้งนั้นเลย ไม่ชอบไปสนใจเรื่องของคนอื่น แต่ถามว่าคุณมีความรู้สึกดีๆให้กับผู้คนรอบข้างไหม มี แต่ว่าคุณอาจจะให้ความสำคัญแค่กับคนที่คุณแบบสนิทด้วยไงคะ จริงๆอ่ะคุณเป็นคนที่ ใจดีนะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มีความ เขาเรียกอะไร friendly ให้กับคนรอบๆข้างคุณนะ แต่เพียงแค่มันอาจจะไม่ใช่กับทุกคนไง อันนี้คือสิ่งที่เขามอง ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยค่ะว่าแล้วตัวตนที่แท้จริงของคุณเนี่ย <laughs> จริงนะคุณไม่ได้เป็นอะไรเลย ที่เขามองว่าคุณหยิ่งคุณแบบไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ยจริงนะคุณไม่ได้เป็นอะไรเลย คุณอยู่ของคุณเฉยๆเลย คุณไม่ได้คิดอะไรกับใครที่ว่าไม่ดีเลย <laughs> คุณมีความสุขดีค่ะ ใครคุยกับคุณ คุณก็คุยกับเขา คุณไม่ได้หยิ่ง คุณไม่ได้เป็นอะไรเลย คุณอยู่ใน safe zone ของคุณ แล้วก็ใช้ชีวิตของคุณไปเรื่อยๆเลย เพียงแค่คุณเป็นคนที่ชอบทำอะไรที่แบบจริงจังแค่นั้นเอง แค่แบบว่าจริงจังกับชีวิตเท่านั้นเอง ประมาณว่าแบบ คนนี้ไม่ดี คนนี้เขามีประวัติไม่ดีมาไม่เอาไม่คุย <laughs> แต่ถามว่าจริงๆแล้วคุณเป็นอะไรไหม คือ คุณเป็นคนที่เวลาคุณคิดอะไร คุณลงมือทำ เอาจริงนะ คุณไม่ค่อยสนใจใครเลยอะ คุณไม่ค่อยสนใจใครที่จะเข้ามาในชีวิตคุณเลย คุณไม่สนใจเลยว่าแบบพวกเขาจะคิดยังไงกับคุณ หรือว่าแบบพวกเขาจะทำอะไร คุณอยู่ในพื้นที่ของคุณ อยู่ใน safe zone ของคุณ คุณรู้สึกว่าอันนี้นะคือสิ่งที่ฉันต้องทำ อันนี้นะคือเป้าหมายที่ฉันต้องทำ ส่วนเรื่องของคนอื่นอะ อยู่ข้างนอก safe zone คุณเลย อยู่ข้างนอกความคิดคุณเลย ยกเว้นเขาจะมาพูดว่าแบบ ทำไมเธอไม่สนใจเราเนี่ย ทำไมเนี่ยเธอเฉยเมยกับเราจังเลย คุณถึงจะแบบ ฮะ <laughs> ที่ผ่านมาเราเฉยเมยเหรอ <laughs> ทั้งๆที่คุณอะอยู่ในพื้นที่ของคุณแบบ คุณใช้ชีวิตของคุณไปแบบเรื่อยๆเลยอะ หรือแบบบางครั้งอะอาจจะมีคนแบบพูดกับเพื่อนของคุณว่าแบบ กระปุกอะ หยิ่งจังเลยอะไรเงี้ย แล้วคุณก็จะแบบ ฮะ หยิ่งตอนไหนวะ อะไรประมาณเนี้ย ฉันก็ใช้ชีวิตของฉันดีๆนะ อะไรอย่างเงี้ย ฉันก็ทำแบบนี้กับทุกๆคน <laughs> คุณมีความสุขดี แล้วคุณก็ไม่ได้แบบซีเรียสกับอะไรนะคะ ยกเว้นในเรื่องของการ make money เท่านั้นนะ เมย์มองว่าคุณมีเป้าหมาย แล้วเป้าหมายของคุณก็คือการประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานในเรื่องของการ make money จริงๆอ่ะมีคนเข้าหาคุณนะ แต่เพียงแค่ว่าคุณไม่ได้แบบ ไปสนใจใครมากอะค่ะ เขาอาจจะแบบมาผูกมิตรภาพกับคุณ คุณก็แค่รู้สึกว่า อ๋อ สวัสดีค่ะ อย่างเช่น เขาเดินเข้ามาใช่ไหม แล้วเขาก็พูดกับคุณว่า สวัสดีจ้า อะไรอย่างเงี้ย คุณก็อาจจะตอบกลับไปเรียบๆว่า สวัสดีค่ะ <laughs> ประมาณนี้ มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมคุณดูแบบหยิ่งจังอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วอ่ะ คุณไม่ได้เป็นอะไรเลย คุณก็แบบว่า โอเค นั่นน่ะ คือแบบ สวัสดีจ้าแล้วนะคะ เมย์มีความรู้สึกว่าตัวคุณเองอ่ะ คุณมีเป้าหมายเป็นของตัวเอง และสิ่งที่คุณมองเห็นณเวลาเนี้ย คุณอย่างที่เมย์บอกอะค่ะ ก็คือคุณไม่สนใจชีวิตของใครเลย คุณสนใจแค่เป้าหมายของตัวเอง ชีวิตของตัวเอง การลงมือทำในสิ่งที่ คุณปรารถนาที่คุณอยากจะทำ คุณลงมือทำในโอกาสที่คุณได้รับมา คุณลงมือทำในสิ่งที่ คุณทำได้ คุณลงมือทำในสิ่งที่ คุณรับผิดชอบอยู่ คุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เก็บความรู้สึกอยู่พอสมควรนะคะ แล้วก็เป็นคนไม่ค่อยแบบพูดเยอะพูดมาก อย่างที่เมย์บอกอะค่ะ คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยได้พูดเยอะพูดมาก ไม่พูดอะไร คุณจะพูดแค่เรื่องที่คุณจำเป็นต้องพูด อะไรที่ พูดไปเรื่อยอะพูดแบบคนที่พูดไปเรื่อยอะ คือ คุณไม่ได้พูดไปเรื่อย คุณจะพูด อย่างเช่นเขาถามคำถามว่าแบบวันนี้กินข้าวมาหรือยังจ๊ะอะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะบอกว่ากินแล้วค่ะ แต่คุณจะไม่ได้แบบว่าโอ๊ยวันนี้ไปกินแล้ว วันนี้ไปกินร้านส้มตำมา ส้มตำอยู่หน้าปากซอยตรงนี้อร่อยมากเลยราคาไม่แพงอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ คุณจะประมาณว่าหนูกินแล้วค่ะอะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะตอบไปแบบสั้นๆอะไรอย่างเงี้ย เมย์มีความรู้สึกว่าณเวลาเนี้ยค่ะณช่วงเวลาเนี้ยคุณค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญในเรื่องของการทำงานทำเงิน แล้วก็ประสบความสำเร็จ ในท่านที่แบบมีคู่เนาะคุณก็จะให้เวลากับคู่ของคุณกับแฟนของคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะซะส่วนใหญ่ส่วนคนที่เป็นคนโสดอ่ะคุณก็จะให้เวลากับเพื่อนสนิทแล้วก็คนที่คุณรักค่อนข้างเยอะคุณจะโฟกัสไปในเรื่องของการเงินการงานการประสบความสำเร็จในเรื่องของการ มั่นคงในเรื่องของการเงินในเรื่องของการงานนะคะความสำเร็จในชีวิตของคุณเป้าหมายของคุณนะคะแล้วก็ คนที่คุณรัก อันเนี้ยเท่านั้น แล้วคุณก็มีความสุขดีแล้วก็ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ชอบนะเหมือนแบบชอบเริ่มทำอะไรใหม่ๆชอบหาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองชอบหาแบบเป้าหมายหาแบบ อะไรหลายๆอย่างอะค่ะสิ่งใหม่ๆเพื่อที่จะให้คุณแบบมี inspiration นะคะในการแบบเดินไปข้างหน้าในการแบบผลักดันตัวเองอะค่ะ เหมือนคุณกองเนี้ยเป็นคนที่โฟกัสในเรื่องของตัวเองเยอะมากคุณไม่ค่อยสนใจคนอื่นว่า คุณ A กุ๊กกิ๊กกับคุณ B อะไรอย่างเงี้ยคุณจะไม่ค่อยแบบสนใจเรื่องของคนอื่นคุณจะสนใจในเรื่องของตัวเองเป้าหมายของตัวเองแล้วก็ใช้เวลากับตัวเองหาสิ่งใหม่ๆทำหาสิ่งต่างๆให้กับตัวเองเพื่อที่จะให้ตัวเองอะมีความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินหรือเมย์มีความรู้สึกว่าคนที่เข้ามาดูนะคุณอาจจะประสบความสำเร็จแล้วในระดับหนึ่งด้วยแล้วก็มีความมั่นคงในเรื่องของการใช้ชีวิต อยู่ระดับหนึ่งแล้วอะค่ะอยู่พอสมควรเลยนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ลิ้นพันกันคอก็เจ็บด้วย <laughs> โอเคค่ะประมาณนี้ค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะก็จบไปแล้วนะคะกับหัวข้อที่ว่าคนอื่นมองคุณเป็นยังไงและตัวตนที่แท้จริงของคุณเป็นยังไงนะคะก็จบไปเรียบร้อยแล้วค่ะก็ขอขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ลิงก์นะคะ TikTok แล้วก็ Facebook นะคะเมย์ทิ้งไว้ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะคะสามารถที่จะ connect กับเมย์ได้ง่ายขึ้นนะคะแล้วก็ติดตามคลิปสั้นนะคะบน TikTok แล้วก็ YouTube นะคะจะเป็นดวงรายวันนะคะเมย์จะพยายามอัปเดตนะคะให้กับพี่ๆเพื่อนๆได้ทราบกันค่ะก็วันนี้ต้องขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ